สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาจ้ามาทาน น่องไก่อบส้มด้วยกันจ้า นี่เลยจ้าเพื่อนๆ ส้มจะชิมให้ชมนะจ๊ะ ชิมให้ชมมีข้าวเหนียวด้วยจ้ะ ข้าวเหนียวก็นึ่งเมื่อเช้านี้แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เอาแค่นี้ก่อน เอาชิ้นนี้แหละ ไก่เนื้อนุ่มมากจ้ะ อร่อยสุดๆจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวงวดหน้า จะลดเกลือลง ครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ เพราะว่าส้มไม่ได้ใส่น้ำตาลก็เลยไม่ได้ตัดเค็ม ถ้าไม่ลดเกลือก็ ใส่น้ำตาลไป2ช้อนชาจ้ะเพื่อนๆ จะพอดีเลย หนังไก่ เดี๋ยวส้มจะแปะสูตรไว้ ใต้คลิปไปให้นะจ๊ะเพื่อนๆ ดูสิ เนื้อไก่ไม่แห้งด้วยจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาโชว์วิธี ทำน่องไก่อบส้มนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ เมนูนี้เป็นเมนูของส้มเองนะจ๊ะ แล้วก็ครอบครัวเราชอบมากๆเลยจ้ะ ชอบทั้งคนทั้งแมวเลยจ้ะ สูตรนี้ส้มใช้ น่องไก่อยู่ที่1 กิโลกรัมจ้ะ แล้วก็ส้ม1ลูก ส้มใช้แบบนี้จ้ะ ผ่าครึ่งแล้วก็จะคั้นเอาน้ำเขาเอาลูกหนึ่งจ้ะ แล้วก็มี น้ำมันหอย น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่นขาวหรือดำก็ได้นะจ๊ะ ครึ่งช้อนชาจ้ะ แล้วก็ผงคนอร์ 1 ช้อนชา แล้วก็ซอสแม็กกี้ 1 ช้อนชาจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะคั้นเอาส้มแล้วก็จะนำน่องไก่ไปล้าง แล้วก็จะเอามาหมักจ้า เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้าเพื่อนๆ ก็ส้มก็ล้างไก่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ใช้กระดาษเนี่ยจ้ะซับให้เขาสะเด็ดน้ำจ้ะ ซับให้สะเด็ดน้ำนี่ก็สะเด็ดน้ำแล้ว ส้มก็ใส่นี่ไปเลยจ้ะส้ม น้ำส้มคั้นนะจ๊ะใส่ไปเลยจ้ะลูกนึง แล้วก็ผงนี่ใส่ไปเลยจ้ะคนอร์ก็ใส่ไปแล้วใส่พริกไทยไปจ้ะพริกไทยป่นแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำมันหอยจ้ะใส่ลงไป ซอสแม็กกี้ใส่ลงไป ผสมเลยจ้ะผสมแล้วก็นำไก่ลงไปเลยจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน สูตรนี้ส้มจะทำค้างคืนนะจ๊ะหมักค้างคืน แต่จะหมักไว้สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยไปอบก็ได้จ้ะเพื่อนๆก็ทำหมักแบบนี้ก่อนจ้ะหมักแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวทำค้างคืนส้มก็จะเอาเข้าตู้เย็นจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะทำให้เข้ากัน เดี๋ยวมาชมตอนที่อบกันเลยนะจ๊ะพรุ่งนี้นะจ๊ะที่จะอบเดี๋ยวมาชมตอนอบกันเลยจ้าตื่นเช้ามาเราก็มาอบน่องไก่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จะเรียงในถาดภาชนะทนไฟแบบนี้ละจ้ะก็ใช้กระดาษรองด้วยกระดาษอบเค้กนะจ๊ะจะได้ล้างง่ายๆส่วนน้ำที่เหลือก็ใช้แปรงจ้ะปัดแบบนี้ใส่ไก่นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เตาอบก็อุ่นไว้ก่อนจ้ะอุณหภูมิอยู่ที่170องศานะจ๊ะก็อบประมาณ นี่ก็ ร้อนได้ที่แล้วจ้ะ อบประมาณ 25-30 นาทีจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยว นำเข้าเตาอบเลยจ้ะส้มก็ทำมือเดียวไม่ได้ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า ก็ใช้สองมือนะจ้ะเอาไก่เข้าเตาอบ นี่แหละจ้ะจะได้แบบนี้ เดี๋ยวอีก10 นาทีมาตรวจดูอีกครั้งหนึ่งจ้า10 กว่านาทีก็จะ ได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็ออกมา ก็ใช้แปรงเหมือนเดิมจ้ะก็ปัดน้ำที่เหลือเนี่ยจ้ะปัดไป แล้วก็จะนำเข้าเตาอบอีก2-3 นาทีแล้วก็จะมากลับด้าน แล้วก็จะทาน้ำที่เหลือนี่เหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมตอน ที่สุกแล้วเลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไง น่องไก่อบส้มของเราก็สุกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะก็ปิดเตาเลยจ้า ก็ใช้เวลาทั้งหมด 30 นาทีนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะได้ขนาดนี้จ้ะ โอ้ นี่แหละจ้ะเดี๋ยวตักเสิร์ฟ ให้พ่อบ้านชิมให้ชมกันเลยจ้า ทานก็จัดเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่แหละจ้ะ ก็ทานกับ กะหล่ำต้มแล้วก็ มันฝรั่งต้มจ้ะ นี่แหละจ้ะแล้วก็น่องไก่ เดี๋ยวไปชมพ่อบ้านชิมกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่รอน
สวัสดีครับ Hello, how's it? Try chicken then. It's hot, that's what.
เยอะอ๋อ ร้อนจ้ะร้อนจ้ะ <laughs> ร้อนจ้ะ
Mm-hmm. Mm, good chicken.
Yeah, okay.
Yeah, nice.
Thank you.
ขอบคุณครับ
No problem. ด้วยความยินดีจ้า ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขจ้า โชคดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย love love จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย